ตำเส้นเล็กยั่วๆ มาแล้วจ้า นี่ ตำเส้นเล็กยั่วๆ กันค่ะ อันนี้ไปหาสั่งมานะคะ เขามีให้ครบเครื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็ก พริกผง น้ำปลาร้า หรือว่าจะเป็นแคบหมู อันนี้สิเฮ็ดสองห่อนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์ที่เตรียมเองนะคะ ก็จะมีมะนาว แล้วก็ถั่วฝักยาวด้วยแบบนี้นะทุกคน มีครกมีสากเอาไว้ถ้าตำ ไปลวกเส้นก่อนดีกว่า ไป
หลังจากที่ต้มน้ำเดือดๆ แล้วนะคะ ก็ฉีกซองเส้นเล็กลงไปเลยสองซอง เพิ่นบ่ได้มีวิธีทำเด้ว่าให้เฮ็ดแบบใด หรือว่าต้มจักนาที แต่ว่าเฮารู้สึกว่ามันเหนียวแล้ว มันสุกแล้ว มันพร้อมแล้วก็ตักขึ้นมาโลด สิ่งที่เพิ่นเอามาให้มันก็พร้อมเฮ็ดพร้อมทานอยู่ แต่แนนโนเป็นคนที่กินเรื่องมาก ต้องมีของนู่นนั่นนี่เพิ่มเติมเข้ามาปรุงแต่งอีก
แม่ครัวมาแล้วค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องตำพริกกับกระเทียมให้เข้ากันก่อน แต่ว่าพริกขอใส่เป็นพริกสดแล้วกันนะคะ เพราะว่าแนนเป็นคนที่ไม่ชอบกินพริกป่นเท่าไหร่เนาะ
กระเทียมที่เพิ่นเอาให้สองถุง เฮาก็ใส่ไปให้เบิด แล้วก็ใส่พริกตามใจชอบ อันนี้คือซื้อมาเอง
มาค่ะ มาตำพริกซอยกันแน่เด้อค่ะ ตำพริกกับกระเทียมให้เข้ากันเด้อ
อยากตำ อยากตำ อยากตำเด้ อยากตำ
ก็มาตำซอยแน่ ต่อไปเฮาตำพริกแหลกแล้ว เฮาก็สิใส่น้ำปลาร้าเลยนะคะ บ่ฮู้ว่าสูตรไผเฮ็ดจั่งใด ข้อยก็สิผสมให้มันเข้ากันก่อนนะคะ
น้ำปลาร้าที่เพิ่นเอาให้เฮาสองขวด เฮาก็จัดไปทั้งเบิด อย่าให้เหลือแม้แต่นิดเดียว
อันเนี้ยมันเป็นสูตรของทางร้านเนาะ แต่ว่าแนนขออนุญาตปรุงเองดีกว่า ปรุงเพิ่ม เพราะว่ามักความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอะไรแบบนี้ รู้สึกว่าจะบ่พอใจ น้ำตาลนิดหน่อยได้ไหม นิดหน่อยอีหลี โอ้ นิดหน่อยอีหลี ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่เส้นเล็ก อันนี้คือทีเด็ดของเราเลยนะจ๊ะ เตรียมรับความอร่อยได้เลยค่ะ กำลังจะได้รับชมรับกินกันแล้วนะคะ โห ตำเส้นเล็กยั่วๆ มาแล้วจ้า สูตรแนนโนเอง โรยแคบหมูที่เขาแถมมาให้ลงไปด้วย นี่ ใส่หลายๆ เลย กินเยอะๆ นี่ มาเด้อพี่น้อง มากินตำเส้นเล็กนำกันเด้อพี่น้อง แนนโนบ่ไหวแล้ว มาซิมกันดีกว่า คำแรกมันจะเป็นจั่งใด สูตรเขาก็มีมาให้แล้วนะคะ แต่ว่าแนนก็สามารถปรุงเองเพิ่มอีกได้ ใส่เบิ่งดู กินอ่างพี่น้องจักคำก่อนเด้อ อร่อยจริง มีผักกับแกล้มนำ คนจะบ่คาว ใส่พริกหลายสะหลอสะแหละ ตำพริกสดบ่พอ มันเสือกใส่พริกผงอีกวัว เอาทิชชู่มาเนี่ย บ่อยากเว้าหลาย ยายห่าง กินดีกว่า โอ้ย แซ่บเผ็ด แซ่บเผ็ดนัว ถืกใจแม่ม่าน แต่บ่ถืกใจข่อยปานใด เพราะว่าเผ็ดเกิน ตอนนี้น้ำหูน้ำตาเริ่มแตกแล้วนะคะ เพราะว่าแซ่บหลาย แต่ว่าสู้ เพราะว่ามันอร่อยมาก ทุกคนมีใครเป็นเหมือนแนนบ้าง มักกินของแบบว่าของแสลงแบบนี้ กินแบบว่ากินโซเดียมเยอะๆแบบเนี้ยมันทำให้ตัวบวมใช่ไหม ถ้าหากว่าใครที่แบบมีปัญหาชอบกินจุกกินจิกกินเยอะเหมือนแนน แล้วก็น้ำหนักเยอะพุงเยอะตัวบวม เดี๋ยวมีตัวช่วยดีๆมาบอกให้ฟัง ขอกินก่อน เห็นข่อยกินดูๆแบบนี้ ตัวน้อยๆแบบนี้ บ่แม่นว่าข่อยกินแล้วก็แล้วเด้ ข่อยมีตัวช่วยอยู่ แซ่บ อยากให้ลองกินกันเพราะว่าอร่อยมาก ราคาประหยัดนิดเดียว มาหลังจากที่เฮานี่กินโซเดียมเบิดจังๆเนี่ย <laughs> เราต้องไปรีบทานตัวช่วยต่อนะคะ เดี๋ยวตัวบวมไม่ได้ เดี๋ยวน้ำหนักจะขึ้น
ที่แนนต้องรีบไปทานไฟเบอร์ 1 ซอง เพราะว่าเขาจะช่วยไม่ให้มีพุงเยอะ พุงป่อง พุงหมาน้อย ดักจับไขมันทั่วร่างกายขับออกมาเป็นของเสียนะ ช่วยในระบบขับถ่าย ไม่มีอาการปวดบิดแน่นอน เพราะไม่มีส่วนผสมของยาขับถ่าย นอกจากจะลดพุงดีแล้วนะ ลดน้ำหนักค่ะ ลดต้นแขน ลดต้นขา กระชับสัดส่วน ทานได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลย ช่วงนี้ 1 กล่องมีส่วนลด ใครซื้อ 2 แถม 2 คุ้มมาก คอมเมนต์สนใจสแกนไลน์ทักมาสั่งหรือทักข้อความเพจ